หน้ากระท้อนมาแล้ว วันนี้แม่เลยชวนมาทำเมนูของว่างน่ากินอย่างกระท้อนทรงเครื่อง บอกเลยว่าสูตรนี้ใส่เครื่องแน่นแทบล้น แถมยังบอกวิธีทำให้กระท้อนไม่ดำและไม่ฝาดอีกด้วย ต้นทุนชุดละประมาณ 39 บาท ถ้าพร้อมแล้วมาดูวิธีการทำพร้อมคำนวณต้นทุนกันอย่างละเอียดเลยค่ะ แม่เริ่มจากใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำเปล่าลงในหม้อ ยกขึ้นตั้งไฟ คนให้ละลายพอเดือดเบาไฟ ถ้าใช้ไฟแรงน้ำตาลก็จะไหม้ สีไม่สวย พอเย็นน้ำตาลก็จะตกทรายได้ง่ายค่ะ เคี่ยวประมาณ 20 นาที ใส่แบะแซ เคี่ยวต่อพอข้น ช้อนฟองออกให้หมด ยกลงพักไว้ให้เย็นสนิท ใส่เกลือป่นลงในน้ำเปล่า บีบน้ำมะนาวใส่ คนให้ละลายจนเข้ากัน ตัดส่วนหัวและท้ายของกระท้อนออก ปอกเปลือกออกให้หมด นำลงแช่ในน้ำเกลือประมาณ 1 ชั่วโมง จะช่วยลดความฝาดและทำให้กระท้อนไม่ดำค่ะ จากนั้นบั้งถี่ๆให้รอบลูก แล้วนำแช่ในน้ำเกลือต่ออีกประมาณ 20-30 นาที ใส่กุ้งแห้งลงในถ้วย 15 กรัม ใส่มะพร้าวคั่วลงในถ้วย 15 กรัม ใส่ถั่วลิสงลงในถ้วย 30 กรัม ใส่พริกจินดาลงในถ้วย 10 กรัม ใส่น้ำตาลเคี่ยวลงในถ้วย 100 กรัม แล้วปิดฝาเตรียมไว้ นำกระท้อนขึ้นจากน้ำเกลือ ใช้ฝ่ามือบีบส่วนหัวและท้าย แล้วบิดให้เป็นริ้วสวยงาม วางลงในกล่อง ตามด้วยกระปุกน้ำตาลเคี่ยว มะพร้าวคั่ว พริกจินดา กุ้งแห้ง ถั่วลิสง เวลารับประทาน ราดด้วยน้ำตาลเคี่ยวให้ทั่ว โรยถั่วลิสง มะพร้าวคั่ว กุ้งแห้ง และพริกจินดา มาเคาะต้นทุนกันค่ะ กระท้อนทรงเครื่องสูตรนี้ แม่ทำได้ทั้งหมด 10 ชุด ต้นทุนอยู่ที่ชุดละประมาณ 39 บาท ใครจะขายสามารถตั้งราคาที่ชุดละ 79 บาทขึ้นไป หรือปรับตามความเหมาะสมได้เลย ปรับราคาตามราคาวัตถุดิบ แพ็กเกจจิ้ง ค่าเช่า พื้นที่ที่ขาย และค่าแรงได้เลย อัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้กันได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวก ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตาม แล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ